คุณเคยเล่น Roblox สัก map หนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เนี่ยมันน่าสนุกมากเลยไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ชวนน่าติดตาม จะเป็นระบบ gameplay ที่ลื่นไหล หรือจะเป็นไอเดียที่ไม่ซ้ำใคร ถ้าคำตอบของคุณคือใช่นั้น ผมเชื่อได้เลยว่าคุณน่าจะมีโอกาสสูงมากเลยแหละครับ ที่ได้ลองเล่นผลงานของเขาเข้าไปแล้วล่ะครับ คนคนนั้นนั่นก็คือ Jandel นักพัฒนาเกมชาวนิวซีแลนด์ที่อยู่เบื้องหลัง map ยอดฮิตหลาย map กันเลยทีเดียวล่ะครับ จากแค่งานอดิเรกเล็กๆ ในวัยเด็ก เขานั้นค่อยๆ เติบโตมาเป็นหนึ่งในนักพัฒนาที่ทรงอิทธิพลที่สุดของแพลตฟอร์มนี้เลยก็ว่าได้แหละครับ เกมของเขาเนี่ยมียอดผู้เล่นรวมกันหลายร้อยล้านพันล้านครั้ง และมีการพูดถึงใน community Roblox เนี่ยแทบจะทุกวันกันเลยทีเดียวล่ะครับ แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นมันก็ไม่ใช่เพียงแค่โชคเท่านั้น วันนี้เดี๋ยวเราจะพามารู้จักกับตัวตนของ Jandel กันให้มากขึ้นนะครับว่าเขานั้นเติบโตมาได้อย่างไร
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมอย่าลืมจะกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
Jandel หรือชื่อจริงที่มีชื่อว่าแจนเซนแมดเซนนะครับเขาคือหนึ่งในนักพัฒนาเกมที่เปลี่ยนความฝันวัยเด็กของเขาให้กลายเป็นเกมยอดฮิตบน Roblox ที่มีผู้เล่นนับล้านทั่วโลกได้ลองและสัมผัสกันแหละครับ เขานั้นได้เกิดและเติบโตในประเทศของนิวซีแลนด์ประเทศที่ห่างไกลจากศูนย์กลางอุตสาหกรรมเกมโลก แต่กลับเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่มีขีดจำกัดเลยแหละครับ ความสนใจในการพัฒนาเกมของ Jandel เนี่ยได้เริ่มตั้งแต่เขานั้นยังคงเป็นวัยเยาว์ด้วยความที่เขานั้นหลงใหลในเกม และอยากรู้อยากลอง เขานั้นได้ตัดสินใจสมัคร Account Roblox ของตัวเองในปีคริสตศักราช 2010 ในขณะที่เขานั้นอายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้นเองครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยต้องเรียกได้ว่า Roblox เนี่ยยังคงใหม่ และยังไม่ได้โด่งดังเหมือนกับทุกวันนี้นะครับ และไม่ว่าเขานั้นจะไม่มีครูหรือจะไม่มีสื่อการสอนอะไรใด ๆ แบบที่เด็กสมัยนี้มี แต่ Jandel เนี่ยได้ใช้เวลาลองผิดลองถูก เรียนรู้ลองสร้างโมเดล ทดลองเขียนสคริปต์และค่อยๆ สะสมความรู้มาเรื่อยๆ ในการพัฒนาเกม เขานั้นไม่ได้หวังเรื่องของความสำเร็จในชั่วข้ามคืน แต่เขาเลือกจะให้เวลากับความพยายาม ในการที่จะหล่อเลี้ยงความฝันของเขาเอง จุดเด่นของ Jandel นะครับนั่นก็คือเขานั้นเป็นคนที่มีความกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ไม่ยึดติดกับสูตรสำเร็จ และมุ่งมั่นในการที่จะสร้างเกมที่สนุกและมีคุณค่าให้กับผู้เล่น ไม่ว่าผลลัพธ์ของเขานั้นจะเป็นเช่นไร เขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอเลยแหละครับ และเมื่อมองย้อนกลับไปในเส้นทางการเดินทางของ Jandel นะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวของเขาเองเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่นักพัฒนาเกมที่ประสบความสำเร็จ แต่เขาเนี่ยเปรียบเสมือนกับบุคคลที่ community Roblox ทั้งหมดนั้นได้ให้ความรักและความยกย่องจากผลงานของเขานั้นที่ไม่ได้หยุดเพียงแค่ gameplay สนุกหรือ map สวย แต่รวมไปถึงความสัมพันธ์ที่เขานั้นได้สร้างให้กับผู้เล่นทุกๆ คน เขาไม่เคยได้ปิดกั้นตัวเองจากเสียงของ community และกล้าที่จะเปิดใจรับฟังและตอบสนองกับความคิดเห็นทุกความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยผ่าน Discord หรือจะเป็นการแชร์เบื้องหลังและการอัพคลิปวิดีโออัปเดต ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ TikTok หรือแม้กระทั่งการตอบกลับคอมเมนต์ของเขาด้วยตัวเอง ซึ่งความจริงใจนี้ทำให้ผู้เล่นทุกๆคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขานั้นไม่ใช่เพียงแค่ผู้เล่น แต่เปรียบเสมือนกับส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์โลกเกมนี้ไปด้วยกัน และไม่ใช่เพียงแค่ว่าเกมที่เขาสร้างนะครับ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้ทุกคนนั้นได้มีส่วนร่วม ได้รับความอบอุ่น และความเข้าใจที่ Jandel นั้นได้มอบให้กับ community นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นได้กลายเป็นที่รักของแฟนๆ และนักพัฒนาเกมรุ่นใหม่ที่ทำให้มองเขานั้นเป็นแรงบันดาลใจ แต่บางทีเนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะเป็น Developer ผู้พัฒนาเกม มันไม่ใช่เพียงแค่การสร้างเกมที่จะสวยงามหรือสนุกที่สุดนะครับ แต่มันคือการสร้างโลกที่ทำให้ผู้คนนั้นได้รู้สึกว่าพวกเขานั้นมีที่ยืน มีเสียง และมีความหมายในชุมชนของตัวเอง และโลกที่ Jandel ได้สร้างขึ้นนั้น ก็ยังจะคงเติบโตต่อไปพร้อมๆกับทุกคนอะไรประมาณนั้นแหละครับ เส้นทางในการเป็นผู้พัฒนาเกมของ Jandel นั้น ได้เริ่มต้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2010 ครับ เขาได้เริ่มต้นการเขียนโค้ดและสร้างเกมเล็กๆ บนแพลตฟอร์มของ Roblox โดยไม่มีใครรู้จักเลย แต่ด้วยความที่เขานั้นเป็นคนพยายามและเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง เขาก็เริ่มที่จะปล่อยผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจผู้เล่นอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้นะครับหนึ่งในเกมแรกนะครับที่ Jandel นั้นได้ทำการปล่อยออกมา นั่นคือเกมที่มีชื่อว่า Spawn Wars นะครับหรือเกมที่เรารู้จักนั่นก็คือ Bed Wars นั่นเองครับซึ่งเป็นเกม PVP ที่ผู้เล่นนั้นจะต้องปกป้องฐาน แล้วก็ไปโจมตีฐานคนอื่นอะไรประมาณนั้นแหละครับแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่ได้ดังมากแต่นี่มันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและแนวคิดที่แตกต่างที่ Jandel มีนั่นเอง แต่ผมต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่า Bed War อันนี้ไม่ใช่ Bed War ที่ Sneakflix เป็นคนสร้างนะครับ มันเป็นคนละ Bed War กันนะ ปี 2018 นะครับ Jandel เองได้ปล่อยเกมที่มีชื่อว่า Time Travel Adventures ครับซึ่งเป็นเกมผจญภัยข้ามกาลเวลาที่จะพาผู้เล่นนั้นได้เดินทางไปในยุคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยุคไดโนเสาร์ยุคอียิปต์โบราณหรือจะเป็นยุคอนาคต ซึ่งเกมนี้เนี่ยได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วเลยก็ว่าได้แหละครับ ด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและระบบเกมที่สนุกและท้าทายแหละครับ ในปี 2019 นะครับ Jandel เองได้ปล่อยเกมที่มีชื่อว่า Field Trip Z นะครับซึ่งเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากโรงเรียนที่มีซอมบี้ระบาดนั่นเองครับซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเลือกเส้นทางและร่วมมือกับเพื่อนๆ เพื่อเอาชีวิตรอดออกจากโรงเรียนนี้ได้นั่นเอง การออกแบบที่แปลกใหม่และความตื่นเต้นที่ Jandel นั้นได้มอบให้กับผู้เล่นทำให้เกมนี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในเกมยอดนิยมที่สุดบน Roblox จนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้แหละครับในปี 2021 นะครับ Jandel เองได้มีการปล่อยเกมที่มีชื่อว่า Wacky Wizards ครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็น masterpiece เลยก็ว่าได้ เป็นเกมแนวผสม potion นะครับที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยได้ทดลองในการสร้าง potion ใหม่ๆ potion แปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการกลายร่างบินได้ หรือจะเป็นการเปลี่ยนร่างเราให้กลายเป็นร่างสัตว์ประหลาด ซึ่งความสนุกและความอิสระในการสร้างสรรค์นี้ ทำให้เกมนี้ได้รับความนิยมสูงมากๆ จากผู้เล่นหลายๆกลุ่มเลยก็ว่าได้แหละครับ และความสำเร็จเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากความพยายามของ Jandel เพียงแค่คนเดียวนะครับ แต่เขาเองได้มีการก่อตั้งสตูดิโอเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Splitting Point Studio นะครับ ซึ่งสตูดิโอนี้เนี่ยเป็นสตูดิโอที่เขานั้นได้สร้างขึ้นมาเอง และทีมงานก็ไม่ได้มีเพียงแค่การพัฒนาเกมเด่นอย่าง Field Trip Z หรือ Time Travel Adventure นะครับ แต่เขานั้นยังได้อยู่เบื้องหลังของเกมที่มีชื่อว่า Rolling Thunder นะครับ ซึ่งเป็นเกม FPS ที่มีทั้ง PVP และ PVE และเกมนี้เคยได้รับเงินสนับสนุนจาก Roblox Game Fund และเข้าชิงรางวัล Best Use of Tech ในงานของ Innovation Awards ในปี 2022 ด้วยนะครับ ในปี 2024 นะครับ Jandel เองได้มีการเข้าซื้อและปรับปรุงเกมชื่อดังอย่าง A Dusty Trip ที่ได้รับ inspire มาจาก The Long Drive นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะทำให้เรานั้นจะต้องประกอบรถเพื่อเดินทางฝ่าภูมิประเทศที่ท้าทายนะครับ และเขาเองก็ได้เพิ่มระบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้ายานพาหนะ และกิจกรรมพิเศษที่ทำให้เกมนี้เนี่ยดูน่าสนใจยิ่งขึ้น แม้ว่าจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนะครับ แต่การพัฒนาเกมภายใต้การดูแลของเขานั้น ก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการที่จะต่อยอดผลงาน และต่อมานะครับเกมอย่าง A Dusty Trip นี่ได้ถูกส่งต่อให้กับทีมของ Do Big Studio นั่นเองครับ และในปี 2025 นะครับ Jandel เองและ Splitting Point Studio นะครับได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่บน Roblox เลยก็ว่าได้แหละครับ ด้วยเกมของ Grow a Garden นั่นเองครับ เกมแนวทำฟาร์มที่เปิดให้ผู้เล่นนั้นได้สร้างสวนปลูกพืชผัก และเลี้ยงสัตว์ในโลกเสมือนจริง ด้วยระบบที่เรียบง่ายแต่สนุกสนานกราฟิกสดใส และมีเนื้อหาที่เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เกมนี้เนี่ยได้มีผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดถึง 11 ล้าน7แสนคนพร้อมๆกันในเดือนพฤษภาคมปี 2025 ครับ ซึ่งนี่มันเป็นสถิติสูงสุดใน Roblox ตั้งแต่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ละครับ และถึงแม้ว่า Do Big Studio เองนั้นจะไม่ได้เป็นผู้พัฒนาในเกมนี้ด้วย แต่เขานั้นก็ยังคงมีส่วนร่วมที่สำคัญนั่นก็คือด้านของ Analytics นั่นเองครับ ที่จะช่วยให้เกมนั้นพัฒนาและเข้าใจพฤติกรรมของผู้เล่น และปรับปรุงเกมให้ดียิ่งขึ้น และนี่เป็นการผนึกพลังระหว่าง Splitting Point Studio และ Do Big ที่จะช่วยให้ Grow a Garden นั้นประสบความสำเร็จในระดับโลกนั่นเองครับ และผลงานทั้งหมดตรงนี้นะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่ว่าเป็นการแสดงความสามารถในการสร้างเกมที่สนุกและน่าติดตามนะครับ แต่ยังสะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์และความพยายามที่จะสร้างสรรค์โลกเสมือนที่ทำให้ผู้เล่นนับล้านนั้นหลงรักด้วยการสร้าง Splitting Point Studio ให้เป็นหนึ่งในสตูดิโอที่มีอิทธิพลสูงสุดบน Roblox ในปัจจุบัน ความสำเร็จของ Jandel นั้นต้องเรียกได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดครับ แต่เกิดจากการที่เขานั้นได้เดินทางที่เต็มไปด้วยความพยายาม ความคิดสร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นที่ไม่เคยลดละตั้งแต่เด็กเลยแหละครับ ตัวเขาเองเนี่ยมีความหลงใหลในการสร้างเกม และเขานั้นมักจะมีเขียนสมุดไอเดียเกมต่างๆ ที่อยากจะพัฒนาขึ้นเลยแหละครับ และเมื่อโตขึ้นนะครับ เขาเองก็ไม่ได้รอให้โอกาสมาถึง แต่เลือกที่จะเริ่มสร้างสรรค์ด้วยตัวเอง ตั้งแต่การทำปลั๊กอิน Minecraft ตั้งแต่อายุ 16 จนมาถึงการพบ Roblox ในปี 2017 ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขานั้นไปตลอดกาล Jandel นะครับเคยได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Business Insider นะครับว่า ช่วงแรกที่เขาสร้างเกมบน Roblox นั้น เขาได้รับรายได้เพียงแค่ 2 ดอลลาร์เท่านั้นครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ย่อท้อและกลับไปมุ่งมั่นเรียนรู้และพัฒนาผลงาน จนกระทั่งว่าปีแรกนั้น เขาสามารถที่จะสร้างรายได้ได้เกือบถึง 40,000 เหรียญ US ดอลลาร์ในปี 2021 นะครับ เขาได้ทำรายได้เรียกได้ว่าสูงถึงหลัก 6 หลักต่อเดือนนะครับ และ 6 หลักที่ว่านี่คือ US ดอลลาร์นะครับ จากเกมที่เขานั้นได้สร้างหรือมีส่วนร่วมในการพัฒนา ความสำเร็จนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่เขานั้นสร้างเกมเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วหยุด แต่มันเกิดจากการที่เขานั้นอัปเดตคอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอ การเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ และที่สำคัญเลยก็คือการฟังเสียงผู้เล่นอย่างแท้จริงนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Wacky Wizards ที่เขาและทีมงานของ Splitting Point Studio นั้นคอยอัปเดตส่วนผสมใหม่ๆ เพื่อจะให้ผู้เล่นได้สนุกกับการทดลองสูตร potion แปลกๆ หรือจะเป็นเกมอย่าง Grow a Garden นะครับ ที่แม้ว่ามันจะดูเรียบง่าย แต่ก็ถูกออกแบบวางแผนมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อสนองต่อความต้องการของผู้เล่นได้ทุกยุคทุกวัย Jandel เนี่ยเปิดรับความคิดเห็นแบบกว้างมากครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Discord หรือแม้กระทั่งทาง TikTok ของเขาเองในรูปแบบของคอมเมนต์หรือจะเป็นการพูดคุยแบบสดๆล่ะครับ ความใส่ใจและความจริงใจนี้นะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขานั้นไม่ใช่เพียงแค่ผู้บริโภค แต่เปรียบเสมือนการเป็น contributor คนหนึ่งที่ช่วยกันพัฒนาเกมนี้ให้มันดียิ่งขึ้นล่ะครับ อีกหนึ่งแนวคิดสำคัญนะครับที่ Jandel เนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเกมพวกนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความบันเทิงนะครับ แต่เขาเนี่ยได้มองถึงว่าเกมเกมนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับโลกเสมือน ที่ผู้คนนั้นสามารถที่จะเข้ามาสร้างความทรงจำและรู้สึกสนุกได้ล่ะครับ และเขานั้นก็ได้เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันว่า ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนนะครับที่เต็มไปด้วยเนื้อเรื่องซับซ้อนอย่าง Time Travel Adventures หรือจะเป็นเกมที่เน้นความสนุกสนานที่เปิดกว้างอย่าง Wacky Wizards ทุกเกมของเขาเนี่ยล้วนออกแบบมาด้วยหัวใจที่เข้าใจผู้เล่นอย่างแท้จริง และที่สำคัญนะครับตัว Jandel เองเนี่ยไม่เคยได้หยุดเรียนรู้และพัฒนานะครับ ตัวเขาเองเนี่ยได้เข้าร่วมโปรแกรมที่มีชื่อว่า Roblox Accelerator ในปี 2019 นะครับ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ และเข้าใจถึงความสำคัญของการสร้างเกมที่เน้นประสบการณ์ร่วมกันกับผู้เล่นคนอื่นๆล่ะครับ และกลยุทธ์ที่เขาใช้นั้นไม่ได้มีเพียงแค่การอัปเดตเนื้อหา แต่ยังรวมถึงการสร้างความผูกพันกับผู้เล่น และการตอบรับคำแนะนำในการที่จะปรับปรุงเกมให้พวกเขานั้นได้รู้สึกว่าพวกเขาเปรียบเสมือนกับส่วนหนึ่งในโลกเสมือนนี้จริง ๆ ความคิดสร้างสรรค์ที่เขาไม่หยุดนิ่งนั้น การเปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นต่างๆ และความมุ่งมั่นที่เขานั้นจะพัฒนาเกมให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ นี่คือหัวใจที่ทำให้ Jandel นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้พัฒนาเกม แต่เปรียบเสมือนกับผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้ง community ของ Roblox และนักพัฒนาเกมยุคใหม่ทั่วโลกเลยล่ะครับ